ชมละครกันเลยดีกว่าค่ะ กับช่วงฮาสตรีทตอนวัตถุต้องใสสง เอ้ย ต้องสงสัย
โอ้ย ไอ้หนู
ค่ะคุณตา
โอ้ยเปิดร้านหรือยังอะเนี่ย
เปิดแล้วค่ะ คุณตาสนใจรถมอเตอร์ไซค์เหรอคะ
เฮ้ยพูดถึงมอเตอร์ไซค์นะสมัยหนุ่มๆเนี่ยนะสนามพัทยาเซอร์กิต
ไปแข่ง
ไปขวาดสนามลูก
คุณตากลัวหรือเปล่าคะเนี่ย
ตาหยอกตาหยอกแต่เอ๊ะอ้าวอ้อเฮ้ยอีหนู
ค่ะ
นั่นมันกล่องอะไรอะ
โอ้ยคุณตา
เฮ้ย
สาบานว่าคุณตาไม่เห็นจริงๆ เมื่อกี้หนูเห็นคุณตาเดินจะเตะมันอยู่แล้วนั่นน่ะ
ตาไม่ค่อยดี
อ๋อ
เฮ้ยนี่หนูมาใกล้ๆตาหน่อยตากลัวลูกตากลัว
โอ้โห น่ากลัวมากค่ะ
เฮ้ยกล่องเนี่ยเหรอลูก
เนี่ย เนียนเลยนะ
สักหน่อย
โทรหา191เลยค่ะ โทรหาตำรวจเลย
เอ้าฉากต่อไปตำรวจเข้าลูก
ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวรอท่านเลยรอท่านเลย
หลบไปท่านมาแล้ว
ครับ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  เขาไปได้ไหมฮะ
ไม่ได้เอา เดี๋ยวเขา
อะไรฮะฮะพูดอะไรฮะฮะ มีอะไรฮะ
ก็รอทำข่าวกันครับท่าน
สัมภาษณ์อะไรเนอะสัมภาษณ์อะไรฮะ สัมภาษณ์อะไรมาตั้งแต่
ครับผมบอกว่า
ฮะรู้เลยแล้วมากมาย
รายงานข่าวมา
ปะโท ถามอะไรฮะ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 มีอะไรอันนี้ช่องไหนเนี่ยฮะอยากจะบอกปะโทเดี๋ยวทุ่มโพเดียมอะไรเนี่ย
ใจเย็นก่อนนะครับ
ฮะบ้าบอ
ก็คือเราก็ทำตามหน้าที่ครับ
อ่ะ ในเมื่อวันนี้นักข่าวมาแล้วเดี๋ยวรอสักครู่
ได้ครับ
คุณใช่ไหมที่โทรไปแจ้งว่าที่นี่มีวัตถุอะไรต้องสงสัย
ใช่ค่ะแล้วมาพร้อมกับสำนักงานใหญ่โตเลยเหรอคะ
มันยังไงลูก สำนักงานใหญ่โต
หนูพูดผิดเองค่ะ
สำนักข่าว เขาใส่หมวกกลับกันนะป่ะกลับด้านนะป่ะเนี่ย
ตัวครับ
ใครครับเนี่ย
อันนี้ จามี
ฮะจามพี โอ้นี่
แต่งตัวไม่น่ามี
อ่ะในเมื่อสื่อมวลชนมาพร้อมแล้วก็
ท่านขอถามนิดนึงนะฮะไอ้กล่องที่อยู่ตรงหน้านี่มันคือวัตถุอะไรครับเนี่ย
ว่ามาเลย นี่คือวัตถุต้องสงสัย
ครับครับ
สงสัยไหม
สงสัยฮะสงสัยอะไรฮะ
สงสัยว่าเป็นใครเนี่ย
อ๋อ หนูเป็นคนโทรแจ้งเองค่ะ แล้วหนูก็เป็นพนักงานที่โชว์รูมนี้ด้วย
ฮะ อ๋อเหรอ
ถ้าคุณตำรวจอยากออกรถนะคะ หนูขอแนะนำนี่ค่ะ Yamaha Finn ค่ะ ขับขี่ก็ง่ายประหยัดน้ำมัน ที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางด้วยนะคะ
อ่ะไหนๆนักข่าวมาพร้อมแล้วก็
ครับครับ
เดี๋ยวเราพร้อมเริ่มงานเลยอ่ะเอาโพเดียมมา
เอามาทำไมฮะโพเดียม
โพเดียมมาไปโพเดียมมา
เอาโพเดียมมาทำไมฮะ
เดี๋ยวผมไม่ต้องทำงานทำหน้าที่เลย
แถลงเลยครับแถลง
โอ้โหนี่เหตุการณ์แบบชุลมุนขนาดนี้อันตรายขนาดนี้ต้องใช้ถึงโพเดียมเลยเหรอครับเนี่ยถ่ายไว้ถ่ายไว้
มา ขอกล่าวสวัสดี สื่อมวลชนทุกท่านนะทุกช่อง ที่วันนี้ ให้ความไว้วางใจกับผม
ซูมเข้าไปซูมเข้าไป
300ตำรวจโท
เอ้ยร้อยตำรวจโท
ผมยศเยอะกว่า
อ๋อ
ผมร้อยตำรวจโทชัดชัยจำเนียนกุล
ครับครับ
หน่วยงานสวขอ
ซูมเข้ามาซูมเข้ามานี่เลยซูมเข้ามา
ว
โอ้ยโทษทีครับโทษ
หน่วยงานสวปส เดี๋ยวใครแตกใบคุณ
คือไปทำข่าวหลายสถานที่ครับผม หลายสถานที่
ผมจะต้องชี้ชัดถูกชี้แจงถูกแถลงไขครับเพราะนโยบายของผมครับผมจะให้ทุกคน อยู่รอดปลอดภัย
ดี
วันนี้
ครับ
ผมบอกเลยว่า
ท่านครับท่านเอาแบบสั้นๆแบบย่อๆพูดได้ไหมฮะแบบว่ามันยาวไป
เอาแล้วไม่บอกสั้น
เอาสั้นๆพอ
ๆระเบิด
เฮ้ยที่ท่านเป็นระเบิดแล้วทำไมไม่บอกกับประชาชนได้รู้อะฮะ
จะมี
ครับผม
หน่วยกู้ระเบิด
ตามแล้วครับกำลังมาครับ
เรียกเขามาเลย
มาได้แล้วมาได้แล้ว
มีอะไรครับผม
นี่แหละครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังชมไลฟ์สดนะก็ตอนนี้คนดูเท่าไหร่ละ
17 คนครับ
17คุณไม่เปิดสาธารณะ
ไม่ผมดูไอ้นุ้ยเขาไลฟ์สดร้องเพลงอยู่ครับ แต่ไม่ถือจ่อท่านไปด้วยฮะ
โอเค
ติดเพลงไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ที่เกิดเหตุนะ
ครับยามาฮ่าหน้าร้านยามาฮ่า
วันยังคำรอคอยใจลอยร่องรม
ท่านครับท่านครับท่านท่านครับท่าน
โอ้โห
เขารอนานแล้วครับ
เอ้า
ท่านมาแล้ว
ติ๊ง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 
ถูกเพลง ห้าทิมห้า
ติ๊งติ๊งโดปะ
อันนี้ลงกัน เพลินๆจะเพลินๆ
พาไป
ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านเป็นหน่วยกู้ระเบิดเหรอครับ
ใช่ครับ
ท่านเคยกู้เหรอฮะ
บอกเข้าไป
โอ้โหต้องบอกว่าผมกู้ตั้งแต่ตอนเรียนครับผมเริ่มกู้ตั้งแต่อายุ 18 ปี
แล้วครั้งนี้คิดว่าจะกู้ได้ไหมฮะ
น่าจะไม่ยากครับผมเพราะผมเตรียมหลักฐานมาเรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนว่าแต่ว่าให้ผมเซ็นชื่อกู้ที่ไหนครับ
เฮ้
ยคุณทำไมต้องช็อตกันด้วยครับ
นักข่าวต้องตกใจพร้อมกันนี่กู้ระเบิดไม่ใช่มากู้เงิน
ผมหยอกเล่นครับเห็นเครียดๆฮะ
นี่คือความภาคภูมิใจของหน่วยเรา
ครับ
นะฮะ ล่าสุดระเบิดที่ไปกู้ที่ไหนนะล่าสุด
ที่ยะลาครับ
จังหวัดยะลา
ครับ
วันนั้นคุณไปจำนวนทั้งหมดกี่นาย
ไป 20 นายครับ
20 นายแล้วกลับมากี่นาย
กลับมา2 นายครับ
อ้าวแล้วอีก18 นาย
ไปไม่ทัน
เฮ้ย ตื่นสายกันดีกว่า
ตื่นสายครับแต่ผมกู้2 คนก็สามารถทำได้ครับผม
หลังจากนั้นระหว่างเดินทางมา
ขากลับครับรถเสียหลักครับคนขับเสียไป3 หลักผู้โดยสารเสียไป4 หลักวันนั้นผมโชคดีครับผมมีสเปโตผมน็อกมืด
เฮ้ยนั่นนี่ เอาจริงๆบ้างสิครับเนี่ย
เอาจริงๆใช่ไหม
หน้าตาของท่านนี่โอ้โหนี่แสดงว่าโชคโชนเรื่องการกู้ระเบิด
ล้มสังกะสีบาดหน้าฮะ
เฮ้ยกลับเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้เหรอวะ
คุณจะต้องเชื่อมั่นเขา
3-4 มุกแล้วเนี่ย เชื่อมั่นได้อีกเหรอ อุตส่าห์มายืนเป็นส่วนร่วมด้วย ท่านครับ และคิดว่าในนี้มีระเบิดสักกี่ลูกครับ
หมดเจี๊ยบพร้อมไหม
พร้อมครับ
เนี่ยผมเคยไปทำข่าวกันนะฮะเห็นบอกว่ามาจากภาคใต้ซอและเขาส่งมาให้กับเพื่อนเขาขนมาในกรุงเทพทั้งหมด20 ลังเลยนะฮะ
ระเบิด
ลองกองเฮ้ย
ไอ้สามตัวนั้นพร้อมสะดุ้งตลอด
ทำไม
คุณ
ครับ
เอาไม้มาให้ผม หมวดเจี๊ยบไปเป็นนักข่าวไป
ผมเป็นคนกู้ระเบิด
นี่เขาจะตัดสายไฟอยู่แล้ว
นี่คุณเสียใจตาแดง
ผมเสียใจแทนคนไทยฮะที่จะต้องมาโดนเหตุการณ์แบบนี้
มาเดิน
มาโดน
มาเดินมาพระใคร
คุณครับนี่คือวัตถุต้องสงสัยใช่ไหมครับ
นั่นแหละสิฮะ
เอางี้แล้วกันนะครับผมว่าพวกคุณถอยห่างหน่อยเพราะว่าสะเก็ดระเบิดสามารถทำร้ายร่างกายคุณได้ทางที่ดีนะครับต้องมียางกันไว้ก่อนครับ
อ๋อยาง ถ่ายไว้ยังถ่ายไว้ยัง อันนี้ถ่ายไว้ยัง
นี่จินตนาการดู
ท่านรอบคอบนะท่านรอบคอบนะฮะ ทำอะไรครับเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
ครับ
โธ่
ท่าน
คุณจะไปเดี๋ยวมันระเบิดนะเว้ย
ปวดเจ็บ มันไม่ใช่ยาแบบนี้
อันนี้มันยางวง ยางเส้นดิ
มันก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละ
ปวดเจ็บไปเอายาดีๆมา
นี่
มีก็ไม่บอก
โอ้โห นี่คุณยกไปเองเลยเนี่ย
ครับผมโอ้เก่งมากเลย ยาวเลยทีนี้
ทักทำไมหนัก
เส้นขนาดนี้ก็ต้องหนักอ๋อรอไหมท่านครับเชิญครับ
โมซักลิน เฮ้ยมันมีกี่เส้นอะฮะ
มันพันๆกันอยู่แต่สังเกตดูมันมีอยู่2เส้น
มีสองมีเส้นอะไรบ้าง
เส้นสีเหลืองและเส้นสีแดงเส้นสีแดง
เอาสักคนกู้ไม่มั่นใจแล้ว
ผมจะต้องตัดเส้นหนึ่งครับ
เฮ้ยพวกเรา
นักข่าวระวังนักข่าวระวัง
หลบเลยหลบเลย
ผมว่าไว้วางแถวนี้ได้ไหมฮะถ้าตูมันจะได้เสียงเข้าทีวีได้เอาไม้วางเอาไม้วางเลย ไม่งั้นเดี๋ยวผมไม่ได้เสียงกลับไปเดี๋ยวนายว่า
หมดเจี๊ยบระวังตัวนะ
เสียงเข้านะ
หมดเจี๊ยบหมดเจี๊ยบหมดเจี๊ยบ
ปัง เฮ้ย
อย่าเล่นอย่างนั้นสิ ไอ้บ้าเดี๋ยวก็สั่ง
ภาพได้ไหมภาพได้ไหม สวยสวยสวยแล้ว
ทุกคนนะครับ
ครับ เฮ้ย ตัดเลยครับสีแดงเลยเหรอ โอ้โหแน่น เอาเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไรอะระเบิด
ระเบิดที่ไหนนี่มันของเมียผม
ลังเมียแกเหรอ
ใช่
เมียแกชื่ออะไร
แก้ว
ฮะ แก้วลืมลัง
อ้าวแล้วครับผม
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.